ชนาธิป สรงกระสินธ์ครับ เพลย์เมคเกอร์จากสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ด ให้สัมภาษณ์หลังตบเท้าเข้าแคมป์รายงานตัวทีมชาติไทยครับ หลังจากกลับมาติดทัพช้างศึกอีกครั้งด้วยปัญหาการบาดเจ็บ เลยไม่ได้ไปติดทีมชาติไปลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ ปี สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาครับ เจ้าของฉายาเมสซี่เจครับ กล่าวว่าสภาพร่างกายของผมตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ พร้อมลงเล่นกับเกาหลีใต้ทั้งสองนัดได้จากสถานการณ์สองนัดแรก ถึงแม้ว่าโอกาสมันจะเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ยังเป็นความหวังอยู่ สุดท้ายมันจะเหลือเท่าไหร่ก็อยู่ที่ตัวเรา เราอาจจะบุกไปชนะเกาหลีใต้หรือเสมอก็ได้ ไม่มีอะไรบอกอนาคตได้นอกจากตัวเราเองว่าเราจะพร้อมขนาดไหนครับ นอกจากนี้ครับ ดาวเตะวัย สามสิบ ปียังพูดถึงซงฮึงมินครับ ดาวเตะของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ กับอีคังอิน มิดฟิลด์จากปารีสแซงต์แชร์กแมง ด้วยว่านักเตะไทยที่จะได้เจอกับเกาหลีใต้ ทุกคนน่าจะตื่นเต้นและดีใจกันหมด เราอยากจะเอาชนะให้ได้ แม้มันจะดูเวอร์ แต่เราก็พร้อมทำเพื่อชาติและทำให้ดีที่สุด ส่วนจะเจาะยังไงต้องอยู่ที่การวางแผนแท็กติกของโค้ชอิชิอิของเราด้วยครับ สุดท้ายนี้หลายปีมาแล้วที่ไม่ได้ลงเล่นในราชมังคีฬาสถานแบบคนดูเยอะขนาดนี้ ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วม ผมเชื่อว่านักบอลอยากเล่นต่อหน้าแฟนบอล อยากได้ยินเสียงเชียร์ จะเป็นนัดที่สนุกแน่นอนครับ เราจะพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วเจอกันครับ นี่ก็เป็นบทให้สัมภาษณ์ของเมสซี่เจนะครับ หรือว่าชนาธิปนั่นเอง สำหรับทีมชาติไทยครับ ชุดใหญ่มีโปรแกรมลงเตะในศึกฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกปี สองพันยี่สิบหก ครับ โซนเอเชียรอบที่ สอง นัดที่ สาม ครับ พบกับเกาหลีใต้ที่สนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียมวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ และนัดที่ สี่ ครับ เปิดหลังพบกับเกาหลีใต้ที่สนามราชมังกีฬาสถานวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ